เผยโฉมหน้าหนุ่มอุตรดิตถ์ดวงมหาเฮง ถูกรางวัลที่หนึ่ง ธกส. Grand Prize หกสิบ ล้านบาท ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดี ธกส. มอบ หกสิบ ล้าน แก่ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง Grand Prize คนแรก สลาก ธกส. ชุดถุงทอง จังหวัดอุตรดิตถ์ เผยโฉมคนดวงเฮง ถูกรางวัลที่หนึ่ง ธกส. Grand Prize จำนวน หกสิบ ล้านบาท คือจ่าสิบเอกณรงค์ศรีโยธา ลูกค้า ธกส. สาขาบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้โชคดีจากการฝากสลาก ธกส. ชุดถุงทอง งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยนายฉัตรชัยศิริไล ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส. ลงพื้นที่ร่วมแสดงความยินดี พร้อมมอบเงินรางวัลที่หนึ่ง Grand Prize จำนวน หกสิบ ล้านบาท ให้แก่จ่าสิบเอกณรงค์ศรีโยธา ลูกค้า ธกส. สาขาบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งผู้โชคดีจะนำเงินรางวัลที่ได้รับแบ่งให้กับลูกๆ อีกครึ่งหนึ่งจะออมเงินกับ ธกส. ต่อไป และนำเงินไปซื้อสลาก ธกส. ชุดถุงทองเพิ่มอีก จำนวน ยี่สิบ ล้านบาท โดยบอกว่าทุกๆคนมีสิทธิ์รับโชคเหมือนกัน ดังนั้นเปิดรับเอาไว้ เพราะสิ่งดีๆอาจเกิดขึ้น และอย่างน้อยก็ได้ออมเงินและสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน เพราะหากสิ้นสุดระยะเวลาการฝาก ก็ยังได้รับดอกเบี้ย ไม่มีอะไรเสีย มีแต่ได้กับได้ สลากออมทรัพย์ ธกส. ชุดถุงทอง ลุ้นโชค หกสิบ ล้าน ฝากเพียง สองพัน ได้ลุ้นรางวัลถึง หกสิบ ล้าน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือน ลุ้น ยี่สิบสี่ ครั้ง อายุรับฝาก สอง ปี ครบกำหนดรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แถมได้ลุ้นรับรางวัลสูงสุดต่องวด เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เปิดรับฝากผ่านทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile และ ธกส. ทุกสาขาทั่วประเทศ เงื่อนไขเพิ่มเติม สำหรับผู้ฝากสลากผ่านทางแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile และประสงค์ออกบัตรสลากออมทรัพย์ครั้งแรก ธนาคารจะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากฉบับละ ยี่สิบ บาท